ต่อมาตู้ด้านนี้เขียนไว้กำฟานะครับ เป็นกำฟาแดงตาขาวนะ ตัวนี้สี่นิ้วนิดๆนะฮะ หัวเป็นรอยย่น drop นะครับ หัวยุบนะ ปลาน่าจะต้องไล่ตู้คืนฟอร์มอีกสักนิด ตัวบนขายอยู่แปดร้อยห้าสิบนะครับ ตาเหลืองเนื้อเป็นมุกนะฮะ ตัวล่างเก้าร้อยห้าสิบน่าจะเป็นกำฟาแดงนะครับ เอ๊ะ เนื้อ two-tone หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ลูกค้าเยอะนะฮะ เราต้อง หลบๆหน่อย ตาขาวนะ เนื้อ two-tone นะครับ ปลาห่อคีบเครื่อง น่าจะกลัวหรือ drop อยู่นะครับ เฮ้ย